สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าคนต่างด้าวสามารถใช้ visa ประเภท dtv เพื่อขออนุญาตทำงานได้หรือไม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัย โดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยคุณสัตพรชัยฤกษ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ จากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะ สวัสดีค่ะพี่โยก ค่ะ พี่หยกคะที่มาของการกำหนด visa ประเภท dtv คืออะไรคะพี่
ที่มาของ visa DTV เป็นมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลกำหนดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการดึงดูดคนต่างด้าวซึ่งมีศักยภาพสูงเข้ามาในประเทศเพื่อท่องเที่ยวและทำงานทางไกล เป็นกรณีพิเศษ เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายภายในประเทศมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ก่อให้เกิดรายได้ต่อเนื่องแก่ประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ
ค่ะ แล้วใครบ้างคะที่สามารถขออนุญาตเข้ามาในประเทศไทยด้วย visa ประเภท dtv ค่ะพี่
คนที่ขออนุญาต visa ประเภท DTV ได้จะต้องเป็น
ค่ะ
1. นักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาในประเทศไทยเพื่อท่องเที่ยวระยะยาว 2. คนต่างด้าวที่ต้องการเข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำงานทางไกล เช่นกลุ่มที่มีทักษะสูง นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย
ค่ะ
วิศวกร หรือผู้บริหารองค์กรเป็นต้น กลุ่มอาชีพอิสระ เช่น บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ โปรแกรมเมอร์ นักเขียนอิสระ ช่างภาพ นักตัดต่อวิดีโอ เป็นต้นนะคะ แล้วก็กลุ่มทำงานระยะไกล เช่น พนักงานบริษัทจากต่างประเทศที่ทำงานรูปแบบ work from home เป็นต้นค่ะ แล้วก็ 3. กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการทำกิจกรรมในประเทศไทย เช่น การเรียนมวยไทย และศิลปะป้องกันตัว การเรียนทำอาหาร การเรียนและฝึกซ้อมกีฬา การรักษาพยาบาล การอบรม การสัมมนา การจัดแสดงศิลปะและดนตรี และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มผู้ติดตามที่เป็นคู่สมรสและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ แล้ววีซ่าเนี่ยประเภท DTV เนี่ยค่ะพี่มีอายุการตรวจลงตาเนี่ยเป็นระยะเท่าไหร่คะ
วีซ่า DTV เนี่ยจะมีอายุการใช้งานการตรวจลงตา 5 ปีนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ที่จะตรวจลงตาเนี่ยคือเป็นเจ้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองหรือตม.
จะประทับตาอนุญาตให้อยู่ในประเทศระยะเวลา 180 วัน และสามารถขอขยายระยะเวลาอนุญาตได้ตามเงื่อนไข และหลักเกณฑ์ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำหนดได้ไม่เกิน 180 วันค่ะ
ค่ะและคนต่างด้าวนะคะสามารถใช้ visa ประเภท dtv เพื่อขออนุญาตทำงานนะคะพี่ได้หรือไม่คะ
ขอได้ค่ะ แต่ทีนี้หากคนต่างด้าวและผู้ติดตามที่เป็นคู่สมรสและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ที่ได้รับ visa ประเภท dtv นะคะ ประสงค์จะทำงานในประเทศไทยเนี่ยต้องให้ยื่นขอเปลี่ยนประเภท visa เป็นประเภทคนอยู่ชั่วคราวเพื่อการทำงานก่อน แล้วจึงสามารถยื่นขอใบอนุญาตทำงานได้ตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว แต่ทีนี้พอเมื่อเราได้ visa DTV แล้วเราไปเปลี่ยนเป็น visa ทำงานหรือว่า visa non B นะคะ คือการขออนุญาตทำงานทางนี้คนต่างด้าวต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
ค่ะ
อันดับแรกนะคะ เมื่อได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง โดยไม่ใช่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว หรือผู้เดินทางผ่าน หรือมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองอันดับแรกเมื่อได้
ค่ะ
visa นี้มาแล้วนะคะ 2ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎกระทรวงกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคนต่างด้าวที่ขอรับใบอนุญาตทำงาน พ.ศ. 2563 ที่กำหนดเอาไว้นะคะ ดังนี้ 1. ไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 2. ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง หรือกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว เว้นแต่พ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีก่อนวันขอรับใบอนุญาตทำงาน 3. ไม่เป็นผู้เจ็บป่วยด้วยโรคดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1. โรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือระยะปรากฏอาการอันเป็นที่รังเกียจแก่สังคม 2. วัณโรคระยะติดต่อ 3. โรคเท้าช้างในระยะปรากฏอาการอันเป็นที่รังเกียจแก่สังคม 4. โรคติดยาเสพติดให้โทษ 5. โรคพิษสุราเรื้อรัง และ 6. โรคซิฟิลิสในระยะที่ 3 และต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพนะคะ ในกรณีที่การประกอบวิชาชีพที่กฎหมายกำหนดให้ต้องได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ เช่น ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู วิชาชีพแพทย์ วิชาชีพการพยาบาล วิชาชีพวิศวกรรมเป็นต้น และ เมื่อขอใบอนุญาตทำงานงานที่คนต่างด้าวสามารถทำได้นั้น จะต้องไม่เป็นงานห้ามที่ไม่ให้คนต่างด้าวทำตามประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำลงวันที่ 1 เมษายน 2513 ซึ่งจำนวนจะมีทั้งหมด 4 บัญชีรวม 40 งานนะคะ ทั้งนี้ ต่อมาการกำหนดระยะเวลาการขออนุญาตทำงานทั้งนี้ คนต่างด้าวที่ขออนุญาตทำงานกับนายจ้างให้พิจารณาอนุญาตให้มีอายุเท่าที่ผู้ขออนุญาตร้องขอแต่ไม่เกิน 2 ปี นับแต่วันที่ออกใบอนุญาตทำงาน และอัตราค่าธรรมเนียมการขอใบอนุญาตทำงาน จะมีดังนี้นะคะ ค่ายื่นคำขอฉบับละ 100 บาท 2. ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานเนี่ยจะมี มีค่าธรรมเนียมตามระยะเวลาดังนี้ ขออนุญาตทำงาน 3 เดือนไม่เกิน 3 เดือนจะอยู่ที่ 750 บาท ขออนุญาตทำงาน 3 เดือนแต่ไม่เกิน 6 เดือนจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทำงานเกิน 6 เดือนแต่ไม่เกิน 1 ปี จะอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ ดังนี้ใบอนุญาตที่มีอายุเกิน 1 ปี ให้ชำระค่าธรรมเนียมในระยะเวลาที่เกิน 1 ปี เพิ่มขึ้นตามอัตราที่กล่าวไป นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการต่ออายุใบอนุญาตทำงาน เช่นเดียวกันค่ะ จะมีในระยะเวลาที่ไม่เกิน 3 เดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 750 บาท ระยะเวลา 1 ปี ขอโทษค่ะ ระยะเวลาที่อายุเกิน 3 เดือน แต่ไม่เกิน 6 เดือน จะ อยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ระยะเวลาอายุเกิน 6 เดือน แต่ไม่เกิน 1 ปีจะอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ ทีนี้ นะคะในส่วนที่ถ้าต้องการขออนุญาตทำงานถ้าในท้องที่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครสามารถติดต่อขอ ยื่นขอรับอนุญาตทำงานได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 และถ้าหากท้องที่ทำงานของคุณอยู่ตามณจังหวัดนั้นให้ยื่นที่ณสำนักงานจัดหางานจังหวัดค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้พี่หยกอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านบ้างคะ
ก็คือดังกล่าวต่อไปถ้าต้องการ ขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการขอรับอนุญาตทำงานเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ได้ที่ 02 248 72 7202 หรือ 02 354 0116 ค่ะ
ค่ะ นอกจากประเด็นที่พี่หยกต้องการฝากแล้วรบกวนช่วยทิ้งท้ายช่องทางการสอบถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะพี่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณสัตพรชัยเลิก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการ พบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใหม่ใน EP หน้า และอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานผ่าน YouTube ที่ช่อง PR DOE News ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ